สวัสดีครับผม คลิปนี้ครับเรามาเจอกับรถแจ่มมณีทัวร์อยุธยานะครับคันนี้ คันนี้นะฮะอ่าดูรถก่อน แจ่มมณีทัวร์นะครับ อยู่อยุธยานะครับคันนี้ วันนั้นผมก็ถ่ายที่ว่าทริป เอฟ ซี Lady รถแห่นะครับเขาก็มาแต่ผมไม่ลงเพราะ <laughs> ไม่อยากจะเอ่ย กดเผลอกดรีเมมไปนึกว่าเอาคลิปข้อมูลในเมมอะลงในคอมไปแล้วไหนได้ยังไม่ลืมเลยกด รีเซ็ตไปหมดเลยเรียบร้อยเกม <laughs> เซ็งเลยครับปวดหัวเลย บางทีก็ สับสนกันโดนไปหลายคลิปถ้าตัวคลิปดึกคลิปเด็ดเนี่ย เผลอกดรีไป ปวดหัวเลย กุมขมับอ่ะ เอาละครับดูชุดหน้ากันนะ เป็นลาววิชลินนะฮะ แล้วก็ เอ่อเป็น เป็นราวของฟอร์ไลท์นะ ฟอร์ไลท์ฟอร์ไลท์ เบนจิ special halogen lamp อ่า เดี๋ยวเราชุดหน้านะฮะ แล้วก็ติ๊กเกอร์ข้างรถนะฮะติ๊กเกอร์ งานตัดมือแล้วครับ มาแนวนี้ การตัดมือนี้มอง ง่ายๆนะฮะดูแล้ว ต้องใช้สมาธิอย่างมากเลยทีเดียว ขวัญใจคนเดิมนะ เคซี่บัสไทยแลนด์ นี่ฮะจำกัดเคซี่บัส แจ่มมณีทัวร์ ตูนพาวเวอร์ ตูนหรือจูนน่าจะตูน ดูกันยาวไปครับ แม่อะไรจริงๆ โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด ห้า เก้า สาม แปด ห้า นะครับเบอร์โทร เพลาเป็นเพลาที่สั่นนะครับเพลาหลังที่สั่น ดมหลังที่สั่นนะฮะแต่ว่าอันหน้านี่ผมก็ดูไม่เป็นนะครับว่าเป็นของอะไรน่าจะนิสสันน่าจะนิสสันหมดเลยแหละครับ อ่านี่อันนี้เป็นดักลมเข้า เข้าหม้อน้ำใช่ไหมเข้าข้างล่างก่อนครับเออ อินเตอร์หม้อน้ำไว้นี่ มีรังผึ้งแผงรังผึ้งอยู่ด้วยนี่ เปิดไงวะเนี่ย เปิดเป็นจะเปิดเลย <laughs> นี่ครับ คือท้ายกันนะครับท้าย แจ่มมณี คันนี้กี่ที่นั่งครับพี่
สี่ สี่สิบสอง
ดีก่อนที่ว่า ท้ายนะ บังฝุ่นครับฝุ่นท้าย เดี๋ยวขอขึ้นดูบนหน่อยครับ เนี่ย ก็อันนี้ก็รถจะเลื่อนหน่อยเพราะว่าอันนี้วิ่งงานมานะฮะ วิ่งงานกำลังรอรับลูกค้ากลับ นี่ โอ้โห หันมาตรงท้าย โห กี่นิ้วเนี่ย ติดเต็มเลย เต็มท้ายเลยครับ นี่นะฮะ สุดยอดจริง ไฟทางไฟเทคอุปกรณ์ ความบันเทิงครบแล้ว เดี๋ยวขึ้นข้างหน้าดีกว่า เดี๋ยวพาไปขึ้นข้างหน้ามานะครับ อ้อมอ้อมอ้อม
ความความ
นี่ไวเปอร์ไวเปอร์ คันนี้แปดเกียร์นะแปดเกียร์ถอยเขาว่า นี่ซูบิเจ ครับ อ๋อ
ร้อนร้อนร้อน
อะไรไม่เป็นไร
แท็กซี่
ไม่เป็นไรครับ
ไม่กินเหรอ
ไม่ไม่เป็นไร นี่ แล้วลูกค้าจากไหนมาครับพี่
ฮะ
แล้วลูกค้าจากไหนมาครับ
อะไรบริษัทกสิกรไทยอะไรสักอย่างอะ
อ๋อ นี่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 
ไปไหนล่ะ
โอเคครับผมโอ้มีเสาด้วยอู้เสาเสาอีกต้นหนึ่งเสาสี่ต้น พร้อมรูด <laughs> นี่
มัน
เสาหนึ่งหลังสองต้น
เครื่องไอ้รถมันไอ้เนี่ยหนู
ครับ
อะไรวะ นิสสัน นิสสัน พี เอฟ หก
อ๋อ
เครื่องสามร้อยเก้าสิบฝาดำ
อ๋อ คันนี้ก็เป็นเครื่องนิสสัน พี เอฟ หก นะครับ สามร้อยแปดสิบแรงม้านะครับเป็นตัวฝาสีดำ นะ สามร้อยเก้าสิบแรงม้า นิสสันที่แรงใช้ได้แรงมากเลยฮะ โอเคครับผม ก็เจอกัน เดี๋ยว อ่าปรับแสงก่อนโอเคผมเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็เดี๋ยวรอกันดูต่อไปว่าจะเอารถอะไรมาให้ชมกันอีกนะฮะ ก็เอาเบอร์โทรอีกรอบนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด ห้า เก้า สาม แปด ห้า แล้วก็เดี๋ยวผมจะฝาก Facebook ไว้ในใต้ลิงก์ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับใต้คลิปนี้ ใต้คลิป ใต้คลิปนะครับโอเคผมจะเจอคลิปหน้านะครับ